เป็น 5205 นะฮะ จุดตัดถนนศรีอยุธยานะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ เที่ยง 40 นะครับผม ก็จะมีขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับผมกรุงเทพสุไหงโกลกนะฮะ QSY 5202 ทำขบวนนะครับวันนี้ ก็จะสวนกับรถด่วนพิเศษนะครับ 38 และ 46 นะฮะ รถเร็ว 1.1 สถานีต่อไปจอดสามเสนนะครับทุกคน โอ้ ก็มีพ่วงตู้เปล่า ไปท้ายด้วยนะฮะ 171 ก็อนาคตนะครับผมจุดตัดตรงนี้ก็จะมีขบวนรถไฟวิ่งน้อยลงนะฮะ ก็การจราจรน่าจะดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับ พอรถไฟทางไกล 52 ขบวนเลยจะไปวิ่งที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผม อนาคตก็จะเข้าหัวลำโพงแต่รถธรรมดารถชานเมืองนะฮะ ตอนนี้ก็บ่ายโมง 49นะครับผม ก็มีสัญญาณไม้กั้นลงนะฮะ เพราะว่าจะมีขบวนรถไฟเที่ยวร่อง ขบวนที่ 202 นะครับผม ต้นทางอยู่ที่พิษณุโลกนะฮะ ปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ ขบวนนี้เป็นขบวนรถ ธรรมดานะฮะ ในอนาคตก็ยังคงวิ่งเข้าถึงสถานีหัวลำโพงอยู่นะครับผม ใช้เวลาเดิมเหมือนเดิมนะครับ ขบวนรถอยู่แถวๆสถานีรถไฟหลวงจิตรลดานะฮะ โอ้ปริมาณจราจรนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ขนาดว่า วันนี้เป็นวัน เสาร์นะครับผม ซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับของคนในกรุงเทพส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทำงานกันเท่าไหร่นะฮะ ไม้กั้นฝั่งนู้นลงก่อนนะครับผม โอเค ไม้กั้นลงนะครับผม 13:52 นาทีนะครับ ที่จุดตัดถนนศรีอยุธยานะฮะ หรือที่อีกชื่อหนึ่งก็ถนนกำแพงเพชร 5 นะครับ ที่นี่ ขบวนรถต่อไปเป็นขบวนรถไฟเที่ยวขึ้นนะครับผม ปู ตอนนี้ 13:54 นาทีนะครับ ก็จะเป็นขบวนรถเร็วสายเหนือนะครับผมขบวนที่ 109 กรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่นะครับ ขบวนนี้เป็นขบวนรถเร็วนะฮะ ก็หลังวันที่ 19 มกราก็จะไปวิ่งที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผม เปลี่ยนต้นทางเป็น สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะครับผมแล้วก็ เวลาต้นทางก็เริ่มใหม่นะครับ ได้รถจักรเป็นฮิตาชินะครับผมฮิตาชิ เป็นรถจักรหมายเลข 4514 นะฮะฮิตาชิ ก็เป็นขบวนรถเร็วสายเหนือนะฮะ กรุงเทพเชียงใหม่ ไม้กั้นลงแล้วนะครับผมก็ขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์นะฮะขบวนที่ 31 กรุงเทพปลายทางสถานีหาดใหญ่นะครับขบวนนี้เป็นรถนอนพิเศษนะฮะ ก็ 14:38 นาทีนะครับผมสัญญาณไม้กั้นลง หลังวันที่ 19 นะครับขบวนนี้จะไปเริ่มต้นทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับแล้วก็ เลื่อนเวลาต้นทางใหม่นะทุกคนนะ ก็ติดตามข่าวสารกันดีๆนะครับ ขบวนรถที่จะเข้าสถานีกรุงเทพนะครับผมหลังจากนั้นก็จะเป็นขบวนรถธรรมดา แล้วก็รถชานเมืองเท่านั้นหลังวันที่ 19 จะไม่มีรถเร็วรถด่วนและรถด่วนพิเศษเข้ากรุงเทพนะครับ จะสุดทางแค่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เท่านั้นนะฮะ ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะทุกคนนะ เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว การเปลี่ยนแปลง ของรถไฟไทยนะฮะ ก็อาจจะมีความวุ่นวาย แล้วก็ไม่สะดวกต่อผู้โดยสารนะครับในช่วงแรกๆแต่เราทุกคนก็ต้องหาข้อมูลแล้วก็ เขาเรียกอะไรปรับเปลี่ยนนะครับผมให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆนะครับ มาแล้วนะครับผม เป็น 5205 นะฮะ ก็เป็น รถนอนซีนาจากประเทศจีน ตอนนี้รถจักรอุลตร้าแมนก็ทำแต่รถด่วนพิเศษนะครับผม เล่นแล้วไม่ได้พักกันเลยอ่ะแล้วก็เริ่มมีรถจักรที่จะแบบชำรุดนะฮะ ระหว่างรอซ่อมนะครับ ก็ผ่าน ป้ายรถไฟนะครับผม โรงพยาบาลรามาธิบดีเข้าจอดที่สถานีสามเสนนะฮะ ทักษิณารักษ์ 31ขบวนรถด่วนพิเศษนะครับผมทักษิณขบวนที่37แล้วก็45นะฮะ ต้นทางกรุงเทพสุไหงโกลกแล้วก็ประดังเบซานะครับขบวนนี้เป็นขบวนรถไฟระหว่างประเทศด้วยนะฮะ ก็กำลังจะวิ่งผ่านป้ายรถไฟโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับผมผ่านจุดตัดถนนศรีอยุธยามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังวันที่19มกรานะครับผมขบวน นี้นะฮะจะไปวิ่งต้นทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรนะครับ ก็เราอาจจะได้เห็นบรรยากาศ เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่จะวิ่งผ่าน แถวนี้นะฮะ ขบวนนี้ยังไม่พ่วงตู้ขายอาหารนะครับผม สถานีต่อไปจอดสามเสนนะครับผมแล้วก็บางซื่อนะครับ หมายการลงนะครับผมตอนนี้เวลา 16:38 น.นะฮะ ก็จะเป็นเวลาของขบวนรถ <coughs> ขบวนรถไฟชานเมืองที่301นะครับผม กรุงเทพลพบุรีนะฮะ ขบวนนี้นะครับผมก็ยังคงวิ่งเข้าถึงหัวลำโพงสามเสนเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงวิ่งเวลาเดิมนะฮะ ประมาณนั้นนะครับผม ก็จะเปลี่ยนแปลงแค่รถเร็วรถด่วนและรถด่วนพิเศษเท่านั้นนะฮะ ก็ ยังมีรถไฟที่วิ่งเข้าหัวลำโพงเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนพี่ๆน้องๆอยู่นะครับแต่จะน้อยลงเท่านั้นเอง ก็ขบวนรถไฟลดไปกว่าครึ่งก็หวังว่าการจราจรจะดีขึ้นนะครับ ขบวน 301 นะครับผมได้เป็นรถจาก GEA นะฮะ คิดว่าเป็นหมายเลข4551 นะครับ ขบวนนี้เพื่อคนทำงานโดยเฉพาะเลยนะฮะ เป็นรถไฟเชิงสังคมนะครับ อ๋อ ได้เป็น 4525 นะครับผม GA 4525 แทน นึกว่าได้เป็นหมายเลข 451 ขบวน 355 นะครับผม กรุงเทพสุพรรณบุรี ก็เป็นขบวนรถชานเมืองนะครับผม ก็เป็นหัวรถจักรดีเซลนะครับผมที่มาจากมักกะสัน 4001 นะครับผมเป็นคันแรกของรุ่นเลยนะฮะ